สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการตรวจสภาพแผ่น CD นะครับ ก่อนที่ผมจะส่งให้กับทางลูกค้านะครับลูกค้าทำการโอนเงินซื้อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมจะทำการตรวจสภาพ แผ่นทั้งหมดนะครับ ก่อนจะนำส่งให้ลูกค้านะครับชุดนี้เป็น Miles Davis อัลบั้ม Kind of Blue นะครับ Kind of Blue ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ก็ตัวนี้เป็น CD ปั๊มเก่านะครับ แผ่น Made in USA บันทึกเสียงดีมากๆครับ เป็นแผ่น Super Bit Mapping ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะ อันนี้ปกด้านหน้านะฮะ สภาพภายนอกปกด้านหน้า ปกด้านหลังนะครับ สภาพแผ่นนะฮะ สภาพเอี่ยมเลยนะครับ ไม่มีรอยเลยนะฮะ แผ่นสภาพดีมาก ผลิตประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เสียงดี นี่ดูฮะ สวยงาม จอห์นโคเทน Miles Davis บิลเอเฟนส์ ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนนะครับ ดังเข้ามาในวิดีโอนะฮะ อันนี้จะเป็นแคตตาล็อกนะครับ แคตตาล็อกจากโคลัมเบีย นะฮะ แคตตาล็อก หน้าที่สอง นะฮะ แคตตาล็อกแผ่นพับ นี่นะฮะอัลบั้มต่างๆนะครับของ Miles Davis ก็น่าจะเป็นรายการแคตตาล็อก บรรดาอัลบั้มที่ออกกับทางโคลัมเบียเรคคอร์ดนะครับ ก็โคลัมเบียก็จะมีชื่อต่างๆนะ ในแต่ละปีที่ออกงานแต่ละชุด อาจจะใช้ เป็นโคลัมเบียแจ๊สบ้าง โคลัมเบียในชื่ออื่นบ้างนะแต่จะมีชื่อโคลัมเบีย ติดปรากฏอยู่ตลอด ดูตัวปกบ้างตัวปกจริงๆ ตัว booklet นะครับ น่าเก็บมากๆ เป็นอัลบั้มแจ๊สยอดเยี่ยมตลอดกาลนะครับสำหรับ Miles Davis Kind of Blue นะฮะ อัลบั้มที่ มียอดฝีมือมา ร่วมบันทึกเสียงให้นะครับกับ Miles Davis Columbia Legacy โอเค ก็ถ้าเล่น CD ปั๊มเก่านะครับ Miles Davis Kind of Blue แนะนำครับ เป็นปั๊มเก่า USA ปี เก้าสิบเจ็ด นะครับ เสียงจะดีมากๆ เสียงจะไม่แหลมจนเกินไปนะครับ พวกแผ่นอเมริกาเนี่ยเสียงเขาจะเป็นธรรมชาติ ลูกค้าซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ๋อเดี๋ยวผมลืมใส่ ลืมใส่แคตตาล็อก ใส่แคตตาล็อกกลับเข้าไป ก็ส่วนตัวเนี่ยแผ่นนี้ผมก็มีเก็บ ส่วนตัวอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นปั๊มปั๊มเดียวกันเลยครับ